สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เฮียมาเริ่มที่โลตัสลาดพร้าวเหมือนเดิม นะครับ วันนี้จะมาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้สองแอประหว่างโรบินกับ Shopee Food นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับ เงินเดือนออกสำหรับธนาคารเฮียว่าน่า งานน่าจะพอมีนะครับ Shopee Food เนี่ยให้ลองทำการ เช็คโปรโมชั่นก่อนนะครับ วันนี้เฮียจะทำการถอนเงินใน Shopee ให้เหลือต่ำกว่าร้อย ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ มีคนบอกว่าเครดิตน้อยเครดิตติดลบงานจะดี เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของเช็คโปร นะครับ อันนี้ on แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเช็ค เดี๋ยวมาดูกัน อย่างเช่นการเช็คโปรโมชั่น นะครับ ให้เราเข้ามาที่ ครับผม ครับ สมมุติว่าเช็คเช็คโปรโมชั่นถูกป่ะเราก็เข้ามาที่หน้า Shopee นะครับ มาที่ คำสั่ง Shopee Food นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้มันเด้งมาอะไร นะครับ เราก็ดูว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง นะครับ เนี่ยเราก็ดูนะครับ จะได้ไปรอร้านถูกเห็นไหม อย่างพวกเท็กซัสลดสามห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เค เอฟ ซี ลด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราสามารถไปดูได้ไปรอนะครับ เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี flash sale นะครับ flash sale อยู่ตรงไหนวะ มันจะมี flash sale แถวๆเนี้ย น่าจะมาตอนประมาณสิบโมงมัน flash sale อ่ะ เออโอเค เดี๋ยวเฮียรองานก่อน ได้งานแล้วนะครับ Shopee นะครับ โรบินเด้งมาสองทำงานรูดไม่ทัน คำสั่งหมายเลขอะไร ไม่เกี่ยวนะ อ่า นะครับ ก็ เมื่อกี้ลองงานมันเงียบๆก็ลองเคลียร์ cache ดู ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า พอเคลียร์ cache ปุ๊บแม่งเด้งมาเลย โอเค เดี๋ยวเฮียไปรับเชสเตอร์กริลก่อน <coughs> ได้งานแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ลาดพร้าวซอยหนึ่ง นะครับ คือก็กดโรบินไปด้วยแต่รูดไม่ทันสักงาน นะครับ ได้งาน Shopee แล้วครับ ไปรับที่ พหลโยธินสิบแปดทับสองร้านอะไรเนี่ยบอทร้านบอทนะครับ ปล่อยบอทเหรอร้านนี้นะครับ ไปส่งเส้นเกษตรนวมินทร์ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ ตั้งแต่เช็ตกิวมาเมื่อกี้ก็ปาไปครึ่งชั่วโมงแม่งกว่า ส่งเสร็จประมาณเก้าโมง สามสิบห้า เก้าโมงสี่สิบอ่ะ กว่าจะเด้งอีกงานนึงก็เนี่ยปาไปสิบโมงเข้าไปแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ เมื่อกี้ได้กาแฟตรงร้านเจ๊ไก่เอ้ยไม่ใช่เจ๊อ้วนข้าวมันไก่ นะครับ พอไปถึงร้านปุ๊บใช่ป่ะร้าน เอ ไอ Bot นั่นแหละ เอ ไอ Coffee ไปถึงปุ๊บงานเด้งงานงานแบดเด้งมานะครับแบดเด้งมาสองได้สองงานโชคดีมากได้สองงานแล้วไปเป็นออเดอร์แรกด้วยไม่โอ้โหไม่งั้นตามหลังมาเต็มเลยแล้วก็แก๊ปนั่งว่างกันเลย นะครับแล้วก็มาส่งที่แถวโลตัสวังหินนะครับมาได้ Shopee อีกนะครับห้าสิบแปดบาท ไปส่งประเสริฐมนูกิจนะครับ มันไม่ได้แบบส่งปุ๊บเด้งเลยนะมันเพิ่งมาเด้ง ตอนเข้าเซเว่น นะครับโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน มา ส่งแถวงามวงวานสี่สิบหกนะครับอันนี้ก็ รู้แล้วแหละว่าเราต้องรอในซอยนะครับเพราะว่า โรงวิภาวดีโรงพยาบาลวิภาวดีมันมี ร้านเยอะนะครับยังไงเราก็ต้องได้ สักร้านนะครับเราก็ได้จริงๆนะครับ แอนตี้แอนนะครับ แอนตี้แอนไปส่งนู่นโรงพยาบาลจุฬา จุฬาภรณ์แปดสิบแปดบาท ก่อนหน้านี้เฮียได้ ตัวของ แบดเชสเตอร์กริล เชสเตอร์กริลตรงปั๊มปตท เกษตรนวมินทร์ขาออกอ่ะ เออไปส่งรับรับงานแรกปึ๊บไปถึงไปถึงร้าน แบดเด้งมาโอ้โหงานโคตรดีเลยงานตรงนั้นน่ะแบบเชสเตอร์กริลเด้งเด้งทุกคนได้แบดเกือบหมดอ่ะ มีน้อยคนที่ไม่ได้แบดนะครับสำหรับ Shopee วันนี้โอเคเดี๋ยวเฮียรอแอนตี้แอนนะครับ ไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬาเอ้ยจุฬาภรณ์ไม่ใช่จุฬา เสร็จก็ ออนไลน์แล้วก็วิ่ง local road กลับมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเข้ามาที่ห้าแยกลาดพร้าว เข้า พอมาถึง พอมาถึงไอ้หอวังปุ๊บ on ปุ๊บเด้งเลยจ้า นะครับแบร์เฮาส์โอ้สุดยอดจริง โอเคเดี๋ยวรองานก่อน มานะครับเมื่อกี้ไปส่งแบร์เฮาส์เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เมื่อกี้จอดตรงแยกเสนามีความหวังมากกูจะได้เท็กซัสแต่ก็ไม่ได้ นะครับ ก็มาได้ร้านยำตรง ตรง บี ที เอส เสนาตลาดมด มดแดงตะแคงอะไรแต่ก่อนอ่ะเออ นะครับไปส่งซอย งามวงวานสี่สิบหกแล้วก็เดี๋ยวจอดรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวเผื่อมี โรงพยาบาลวิภาวดีเรียกนะครับโอเค เดี๋ยวไปรับงานก่อน <coughs> ได้งานร้านอะไรนะเขาเรียกว่าเย็นเลนหลีเหรอ เนี่ย นะครับ ร้านมะม่วงปั่นโอ้มะม่วงปั่นเนี่ยบอกเลยว่า คนจีนอ่ะโคตรชอบเลยก่อนโควิดอ่ะโหเฮียเห็นแม่งเดิน ไอ้ตลาดรถไฟรัชดาขายโคตรดีนะครับ ได้งานแบดด้วยจ้า <laughs> สองงานติดเลยจ้าโอ้โหสุดยอดเลยจ้า โอเคเดี๋ยวไปส่งงานก่อน ตกเย็นนะครับห้าโมงเสร็จ Shopee ก็เงียบเหมือนเดิม ก็เลยเปิดจริงๆก็เปิดคู่กันมาแหละแต่ว่าบางจังหวะขี้ขี้เกียจรูดโรบิน ได้ทองสมิธซะงั้น ทีอย่างเงี้ยไม่มีใครกดกันเห็นยืนกันเต็มเลย เออแบบ แล้วก็มานั่งบ่นไม่มีงานเนาะ อ่ะเนี่ยตอนเย็นมีงานและไม่กดกันทองสมิธ แต่มันก็บางทีจังจังหวะมันก็นานจริงอะแหละแต่มันก็ทำไงได้เมื่อไม่มีงานปะ เอออันนี้ก็เป็นงานที่สิบห้านะ Shopee สิบสี่งาน Shopee สิบสี่งานเฮียได้อยู่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับหกร้อยเจ็ดสิบสามนะครับยอดนี้ นะครับแล้วก็เมื่อกี้ห้าสิบสองบาท ก็เป็นเจ็ดร้อยนะครับวิ่งตั้งแต่เก้าโมงกว่า จนถึงหกโมงเจ็ดร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยนิดๆเอง ก็ถือว่าถูๆถ่ายๆไปก่อนแล้วกัน นะครับโอเคเดี๋ยวเฮียรองานก่อนวันนี้น่าจะจบ จบการวิ่งเพียงเท่านี้นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับก็ Shopee ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเฮียก็เปิด auto อย่างเดียวไม่ได้สนใจเลยเลย นะครับงานจะเด้งมาพาไปไหนก็ไปนะครับแต่ว่าพยายามที่จะไม่หลุด ไปข้างนอกหลุดไปข้างนอกเข้ามาเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกมันไม่มีงานจริงๆอย่างวันนี้เฮียไปส่ง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตรงหลักสี่ถูกปะ ต้องวิ่งย้อนมาถึงห้าแยกลาดพร้าวเพราะว่าแถวนู้นมาหางานยาก นะครับ ก็ถือว่ายังพอถูถูถ่ายๆไปได้อยู่นะครับ มันก็เงียบกันทุกแอปจริงๆไม่มันไม่ใช่ว่าแบบ แต่ว่ามันจะมีแอปไหนที่คุ้มค่ากับลูกค้าที่สุดเท่านั้นเองเขาก็จะสั่งนั้นนะครับ เราก็ต้องไปอยู่กันทุกๆแอป วันนี้ก็จบนะครับเพียงเท่านี้มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจังเลยนะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ช่องเอมินทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมีอะไรคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับดูคลิปจบหนึ่งครั้งกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดคอมเมนต์ให้ด้วยหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ